สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
สถานการณ์การเมืองช่วงนี้ทุกฝ่ายกำลังจับจ้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งวันพฤหัสกับวันศุกร์นี้ศาลมีคิวที่จะไต่สวน กรณีที่มีการร้องว่าการแก้รัฐธรรมนูญของทางเพื่อไทยเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ทีนี้ คำถามที่ถามกันมากตอนนี้คือว่าศาลจะวินิจฉัยออกมาในทิศทางในแนวทางไหนบ้าง วันนี้คุณอาวุธจะวิเคราะห์เรื่องนี้ที่บอกว่ามีอยู่3แนวทางค่ะ
ครับ3 วันถัดจากนี้นะครับก็จะความสนใจต่างๆก็จะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม
แต่ว่าผล หรือว่าคำวินิจฉัยเนี่ยผมเชื่อว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะออกนะครับก็คือคงจะประมาณปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าอย่างช้าที่สุดก่อนที่สภาจะเปิดนะครับ
ค่ะ ก็ก่อนที่เปิดสภาค่ะ
คำวินิจฉัยเนี่ยผม ดูว่าจะมีได้3แนวทางอันนี้ก็ดูจากคำร้อง นะครับแล้วก็คำแก้คำร้องนะครับ
อืมค่ะ
ดูแล้วก็น่าจะออกมา3แนวทาง แนวทางแรกเนี่ยเป็นสมมติฐานที่เลวร้ายที่สุดนะครับก็คือว่าศาลเนี่ยจะพิพากษาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังทำอยู่นี้ ขัดกับมาตรา 68 นะครับคือเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองหรือให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยวิถีทางที่ไม่ได้กำหนดในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ถ้า คำพิพากษาออกมาในแนวนี้
โทษจะเป็นยังไง
นะครับโทษก็คือว่าอาจจะนำไปสู่การยุบพรรค พรรคที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกยุบก็มีเพื่อไทยเป็นอันดับแรกแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นอันดับที่2 นะครับเพราะว่าร่วม
ค่ะ อืม
เสนอร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ยุบพรรคแล้วก็กรรมการบริหาร
นะครับ ยุบแล้วก็กรรมการบริหารพรรคก็โดนโทษ5ปีนะครับโดนแบน5ปี
อืมค่ะ แต่โอกาสที่จะเป็น
แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดเนี่ยแทบไม่มี
อืม
นะครับ
เพราะว่าอะไรอะคะ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าดูจากการกล่าวหาและการแก้ข้อกล่าวหาในชั้นนี้นะครับก็จะเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยสสรเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วและก็ไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับนำไปสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมื่อปี
อืม
2540 นะครับ 25 ซึ่งเป็นฉบับรัฐธรรมนูญประชาชนฉบับแรกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตั้งสสรเนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะครับไม่น่าที่จะละเมิดมาตรา 68 นะครับละเมิดทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้มาถึงหนทางที่2ที่คำวินิจฉัยจะเป็นไปได้
ค่ะ
ก็เป็นในคำวินิจฉัยในทางที่ดีที่สุดกับรัฐบาล หรือพรรคเพื่อไทยก็คือว่าพ้นผิดไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดมาตราบริสุทธิ์นะครับช่วยเป็นการเสริมหนุนเสริมไอ้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญด้วยซ้ำ
ก็คือว่า บริสุทธิ์ ค่ะ
นะครับแล้วก็ศาลก็ให้ความเห็นชอบกับความพยายามดำเนินการมาถึงขณะนี้นะครับในการแก้ไข อันนี้ก็เป็นหนทางดีที่สุดแต่ก็ไม่น่าเกิดขึ้นเหมือนกัน
เหมือนหนทางแรก
เหมือนหนทางแรกก็เพราะว่า <coughs> โอกาสไม่มีนะครับก็คือว่าเพราะว่า
โอกาสน้อยมาก
<coughs> ถ้าศาลนะครับไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหา ขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ไต่สวนแต่แรก นะครับแสดงว่าต้องมีข้อสงสัยที่ แน่นหนาพอสมควรถึงได้เกิดการไต่สวนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหนทางที่คำวินิจฉัยจะเป็นไปได้มากที่สุดในความเห็นของผมณขณะนี้เนี่ยก็คือเป็นทางสายกลาง
ไต่สวนค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือว่าศาลจะไม่วินิจฉัยว่าขัดหรือไม่ขัด นะครับคือว่ามันไม่ใช่ว่าผิดสุดโต่งทั้งสองทางคือพ้นผิดหมดเลยหรือผิดหมดเลยนะครับ
อาจจะมีบางประเด็นที่มีปัญหา
แต่จะมีบางประเด็นที่มีปัญหาแล้วศาลก็จะ
ค่ะ
วินิจฉัยเพื่อที่จะให้มีการปรับปรุงแก้ไขประเด็นที่เคลือบแคลงสงสัยอยู่ประเด็นที่เคลือบแคลงสงสัยมี2เรื่องสำคัญเพราะว่าการตั้งสสรเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติแต่ต่างกับอดีตก็คือว่า1นะครับเมื่อร่างเสร็จไม่ต้องส่งกลับไปรัฐสภา
ค่ะ อืม
แต่ว่าไปทำประชามติเลยนะครับครั้งเมื่อ2540เนี่ยส่งกลับไปรัฐสภา
ค่ะ อันนี้ประชามติแล้วทูลเกล้าเลยถ้าผ่าน
นะครับ อัน นี้ก็เป็นข้อเคลือบแคลงแรกนะครับที่ศาลอาจจะขอให้แก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่2ก็คือว่าถ้ามีข้อทักท้วงในการชอบหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญร่างนะครับจะชอบหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ตามร่างปัจจุบันเนี่ยให้ประธานรัฐสภาวินิจฉัยแทนที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอันนี้ก็อาจจะควรจะต้องมีการแก้ไข
อันนี้ก็ติงกันเยอะ
ครับเพราะฉะนั้นผมว่าคำพิพากษาที่จะออกเนี่ยน่าจะเป็นสายกลางมากกว่าแต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูกันอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษค่ะสำหรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญว่าจะออกมายังไงเพราะว่าไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมายังไงเนี่ยมันก็หมายถึงอนาคตทางการเมืองของการเมืองไทยด้วยว่ามันจะเพิ่มความยุ่งยากหรือว่าจะทำให้การเมืองคลี่คลายค่ะ